เทศบาลเมืองมหาสารคามร่วมพิธีมอบหนังสือประวัติศาสตร์ชาติไทย เมื่อวันที่ สี่ เมษายน เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ที่ศาลากลางน้ำวัดขุนพรหมดำริ บ้านอุปราช ตำบลท่าสองคอน อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม นายเกียรติศักดิ์ ตรงศิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม เป็นประธานพิธีมอบหนังสือประวัติศาสตร์ชาติไทย โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม หัวหน้าส่วนราชการจังหวัดมหาสารคาม ร่วมในพิธี โอกาสนี้นายกมลตราชู รองนายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม ร่วมในครั้งนี้ด้วย ยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยแปดสิบ ด้านความมั่นคง ได้กำหนดประเด็นการพัฒนา และเสริมสร้างความจงรักภักดีต่อสถาบันหลักของชาติ เพื่อให้คนในชาติมีจิตสำนึกรักและหวงแหน มุ่งจงรักภักดี พร้อมธำรงรักษาไว้ ซึ่งสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ให้เป็นสิ่งยึดเหนี่ยว และศูนย์รวมจิตใจหนึ่งเดียวของคนทั้งชาติ และภาคภูมิใจในความเป็นคนไทยและชาติไทย ผ่านกลไกต่างๆ รวมถึงการศึกษาประวัติศาสตร์ในเชิงสร้างสรรค์ ดังนั้น นายกองโทธารณาโคชเสนี ว่าที่ร้อยตรีน้ำเพชรโคชเสนีสัตยารักษ์ จึงได้จัดทำหนังสือประวัติศาสตร์ชาติไทย ฉบับสมบูรณ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขึ้น เพื่อมุ่งเน้นการส่งเสริมให้เด็กและเยาวชน ได้เรียนรู้เป็นพิเศษ เพื่อให้เด็กและเยาวชนเกิดความรักชาติ และมีความกตัญญูกตเวทีต่อบรรพบุรุษไทยสืบไป ทั้งนี้สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดมหาสารคาม ได้จัดพิธีมอบหนังสือประวัติศาสตร์ชาติไทยฉบับสมบูรณ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้กับโรงเรียนทุกสังกัดในจังหวัดมหาสารคามรวม สามสิบแปด แห่ง มอบเกียรติบัตรให้กับโรงเรียนที่จัดนิทรรศการส่งเสริมการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ชาติไทย จำนวน สี่ โรงเรียน ให้โอวาทและชมนิทรรศการตามลำดับ เพื่อส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนของชาติได้เรียนรู้เป็นพิเศษ เกิดความรักชาติ และมีความกตัญญูกตเวทีต่อบรรพบุรุษไทย ส่งเสริมให้นักเรียนได้เรียนรู้เป็นคนดี โดยมีกิจกรรม มอบหนังสือประวัติศาสตร์ชาติไทย และนิทรรศการส่งเสริมการเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ชาติไทย มีผู้เข้าร่วมกว่า ห้าสิบ คน